ข่าวด่วนครับทุกคน สร้างบ้านให้อุ๋งอิ๋งจนได้แสน subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีขอแสดงความดีใจกับทางทีมงานช่าง แล้วก็ทางบริษัทศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยนะครับทุกคนล่าสุด สร้างบ้านให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จนได้100,000 subscribe บนช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหทุกคนสุดยอด แล้วก็ไม่ธรรมดามากๆเลยนะครับ จริงไหมครับที่ใครจะพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะปังจะดังครับมีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น มีคนชมมากขึ้นมี FC มีฐานแฟนคลับ จริงไหมครับคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์ส่วนตัวพี่อุ้มมองว่าจริงนะครับ เพราะว่าเจอมากับตัวแล้วเนาะพูดถึงน้องแล้วก็คือโอ้โห FC แฟนคลับเนี่ยเข้ามา support เข้ามาดูพี่อุ้มอิมข่าวกระแสเรื่อยๆ แล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อยู่ทุกที่นะสำหรับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั่วประเทศกันเลยก็ว่าได้ครับทุกคนทุกแพลตฟอร์มกันเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอุ้มต้องขอแสดงความดีใจกับทางทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าพี่เขานะครับก็เจอดราม่ามากันด้วยเรียกจะได้ว่าทุก week เลยก็ว่าได้ครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นดราม่าต่างๆครับโอ้โหคนนี้คอยจ้องจับผิดกันเยอะมากๆสายปั่นสายป่วนก็มีนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นทางคู่แข่งเนาะล่าสุดที่ทางศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยได้ไปสืบว่า user ที่ชอบมาปั่นมาป่วนเนี่ยเป็นใครก็รู้แล้วนะว่าน่าจะเป็นของธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับคู่แข่ง ซะมากกว่านะครับไม่ใช่ FC น้องอุ๋งอิ๋งที่แท้ true นะครับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอแสดงความดีใจมากๆทุกคนเนาะแล้วก็วันนี้นะครับทางศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยได้มีการลงคลิปวิดีโอทางช่อง YouTube เนาะขอบคุณแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้าน แล้วก็ขอบคุณแม่หน่อยพ่อเอกเนาะที่ทางศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยเขาได้พูดลงช่องนะครับแต่พี่แกนะครับก็ได้ขอบคุณอยู่เสมอๆแหละนะทุกคนไม่ว่าจะกี่ sub ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ ลงช่องพี่ทางพี่ศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยเขาก็ได้มีการนะครับ ขอบคุณแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เสมอเสมอเลยครับทุกคน ปังมากครับทุกคนสร้างบ้านจนได้มียอด Subscribe 100,000เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวก็ได้โล่เงินแล้วนะครับ ส่วนของพี่อุ้มเนาะก็ใกล้แล้วครับทุกคนอีกนิดนึงนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันดันช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับทุกคนเนาะก็อยากแสน sub ตามพวกพี่ๆเขาไปเหมือนกันนะครับนะสำหรับไลฟ์สไตล์ของการถ่ายทำเนาะของทางทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับถือได้ว่าถ่ายบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทุกมุมทุกซอกกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงนะครับทุกคนพี่เขาเนี่ยก็ใช้โดรนในการถ่ายเลยนะครับลงทุนมากๆ เพื่อที่จะอยากให้ทุกคนเนาะได้เห็นภาพต่างๆ ให้กับแฟนคลับเนี่ยได้เห็นต่างๆ แบบทุกมุมทุกซอกกันเลยทีเดียวครับทุกคนถือได้ว่าเจ๋งมากๆสำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับแล้วก็นะครับอุ้มต้องขอชื่นชมอย่างหนึ่งครับทุกคนอุ้มมองว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยสร้างบ้านเกินราคาอยู่นะ ทุกคนคิดว่าพี่เขาเนี่ยทำเต็มที่เหมือนกันสำหรับบ้านศิลปินดาราเนาะเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียฟอร์มแน่นอนอะทุกคนเนาะอุปกรณ์คือใช้ดีมากใช้วัสดุอุปกรณ์ของบริษัทดังเลยนะครับ ทุกๆชิ้น ทุกๆการก่อสร้างเนี่ยนะครับอุ้มมองว่าทุกระเบียบนิ้วเนี่ยพี่เขาคือเป๊ะมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่หลังคาแล้วตั้งแต่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้มุงหลังคาแล้วเป็นแผ่นหลังคาแบบดีนะครับสเปคดีหมดเลยนะ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทางทีมงานช่างจริงๆ และเวลาช่างเข้าแต่ละทีครับทุกคนไม่ใช่แบบคน2คนนะเข้ามาทีแบบเป็น10คนนะครับแล้วก็การฉาบเนี่ยนะครับทุกคนอุ้มมองว่าพี่เขาเนี่ยโอเคมากเลยในการมุงผ้าใบเนาะรอบบ้านแล้วก็ฉาบให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนเสร็จนะครับต้องบอกงี้นะทุกคนว่าการสร้างบ้านหน้าฝนเนาะหรือฤดูฝนเนี่ยก็อาจจะยากลำบากต่อการก่อสร้างนิดนึงครับแต่ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยเขาก็ทำแบบโอ้โหสุดความสามารถจริงๆอะนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าเวลาฝนตกเนี่ยช่างก็ยังอยู่นะครับแต่ช่วงนี้มีหลังคาแล้วก็จะทำให้ งานเนี่ยดำเนินได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ได้การแบบว่าสานต่อนะครับทำต่อไปได้แบบได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้มีหลังคามีผ้าใบอะไรมามุงเรียบร้อยแล้วสำหรับงานฉาบนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือน่าจะ 100% แล้วนะใครที่ได้ดูบ้างครับน่าจะ 100% แล้วแหละสำหรับบ้านของอุ๋งอิ๋งนะครับนะสำหรับการเดินทางมาสู่ 100,000 Subscribe ครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าอุ้มคิดว่าศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยน่าจะประทับใจเลยแหละเนาะมีทั้งเรื่องราวดราม่าเรื่องราวเศร้าแล้วก็บวกกับการก่อสร้างแล้วเป็นความภาคภูมิใจของเด็กคนหนึ่งที่จากไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ก่อบ้านสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้สำเร็จในวันนี้นะครับด้วยเงินทั้งหมดหลายล้านบาทมากๆและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็สามารถสร้างปรากฏการณ์เนาะไม่ว่าใครจะทำอะไรในรอบตัวน้องในรอบกายน้องนะครับก็มีกระแสปังไปหมดนะครับหยิบจับอะไรก็คือเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับแล้วก็วันนี้อุ้มก็ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งเนาะสำหรับทางทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีการอ่านข่าวอยู่เรื่อยๆเลยครับเนาะสำหรับทางทีมงานนี้เนาะเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือส่งกำลังใจไปให้ทีมงานช่างแล้วก็ สองนะครับก็คือ ไม่ว่าจะมีเรื่องราวดราม่าอะไรเนาะเราคิดว่าทางช่างเขาก็รับมือไหว แล้วก็ข้ามผ่านมันไปได้นะครับอย่างเช่นเรื่องแรกที่เจอดราม่านั่นก็คือเรื่องการที่มีคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกว่าช่างเนี่ยนะครับไม่มีเงินจ่ายหรือเปล่านะครับ ถึงช่างถึงไม่ได้เข้ามานะครับหลายคนเนี่ยก็ไปโยนความผิดให้กับ FC อุ๋งอิงครับทุกคนเนาะ ก็จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเป็นสายปั่นสายป่วนนั่นเองที่คอยจะมาป่วนเนี่ย ทางศรีสะเกษสร้างบ้านเนี่ยเขาก็ได้ออกมาพูดแล้วว่าวัดกันที่ผลงานมากกว่านะครับวัดกันที่ผลงานอย่าอิจฉาแล้วก็ ให้ดูว่านะครับฝีมือเนี่ยนะครับเราควรทำอะไรที่แบบสุดความสามารถสุดฝีมือนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่มีคอรหาอะไรต่างๆนะครับสำหรับ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเนาะก็สำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านอุ้มมองว่าเขาเต็มที่จริงๆครับทุกคนแล้วก็คิดว่าเขาใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ดีมากๆอย่างอุปกรณ์บางตัวเนี่ยนะครับก็คือต้องได้รอกันเป็นเดือนเลยนะครับเนาะก็มันเป็นทรงแบบโมเดิร์นนะครับเป็นทรงสมัยใหม่เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์บางตัวมันอาจจะไม่ได้มีในการก่อสร้างอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งทำพิเศษนั่นเองครับทุกคนสำหรับบ้านของอุ๋งอิ๋งนะครับก็ใกล้จะเสร็จเข้ามาทุกวันทุกวันแล้วนะครับทุกคนเนาะเนี่ยคือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือแค่เดินไฟเนาะต่อไปก็คือเดินไฟทำฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้องทาสีก็คือตามขั้นตอนนั่นแหละครับทุกคนเนาะบ้านไม่ใช่หลังเล็กๆก็คือบ้านหลังใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็สามารถสร้างได้เร็วขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะเพราะว่ามันเป็นฤดูฝนเนาะทุกคนก็คือต้องเข้าใจด้วยนะสำหรับทีมงานช่างแล้วชื่นชมศรีสะเกษสร้างบ้านอย่างหนึ่งคือเขามีการอัปเดตให้เหล่าบรรดา FC แฟนคลับเนี่ยได้ดูตลอดเลยนะครับทุกคนเนาะอันนี้ประทับใจจริงๆแล้วก็มันไม่น่าจะมีใครที่ทำได้แบบนี้นะครับทุกคนเพราะเขาแสดงความจริงใจนะในการถ่ายรูปถ่ายคลิปให้เราดูอ่ะทุกคนนะครับเพราะว่าบางช่างที่เขาถ้าไม่บริสุทธิ์ใจจริงเขาก็จะไม่ถ่ายรายละเอียดต่างๆให้เหล่าบรรดา FC แฟนคลับได้ดูกันนะครับแต่นี่เขาก็ถ่ายเลยก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะเดินทางมาสู่ 100,000 Subscribe เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับโล่เงินแล้วเนาะก็เหลือแค่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดันๆให้ถึงแสน Subscribe เหมือนคนอื่นบ้างนะครับทุกคนเนาะก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยครับก็ขอบคุณศรีสะเกษสร้างบ้านที่ทำให้ FC มีความสุขนะครับในการได้ดูบ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละมุมมองต่างๆนะครับทุกคนเรียกได้ว่าพี่เขาก็ถ่ายออกมาสวยมากๆไม่ว่าจะเป็นมุมสูงต่างๆทำเพลงบรรยายนะครับสุดยอดมากๆสำหรับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ในทุกๆการก่อสร้างแล้วกันนะครับนะ อุ้มก็ไม่ได้อยากให้เสร็จเร็วนะก็อยากให้แบบดูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับทำให้แบบละเอียดสวยงามนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนเหมือนเดิมครับสนับสนุนอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ